What have you seen in your visions? I have seen Sauron's servants. The tower. And the Black Hand. Bring me the head of this grave walker. They bring much suffering. Where was your bravery when we bled your wife? Go. Got him, your son. Bow to me. We bow to no one. Stand up and fight. You cannot escape us. <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับฮอน็กซ์ซีนะครับและเกมที่ทุกๆคนกำลังรับชมอยู่นั่นก็คือ Middle Earth Shadow of Mordor ในพาร์ทที่ที่ที่แปดหรือเก้าเนยนะครับจำไม่ได้ในพาร์ทที่แล้วเราก็ไปไล่ฆ่าไอ้ War s h a p ทั้งหลายเอ้อไม่ทั้งหลายตัวหนึ่งพารทนี้เราก็จะมาต่อกันเลยอืม นี่มันอยู่ในภารกิจหลักก็โอเคที่ที่เราจะไปก็คือนี่ปาท์ทเวไปและแล้วก็มาถึงแอซสสินเอ,อือสตาร์ทวิชั่นเลย The risks. It's for the well being of the Queen. The lady, they they the attacking shame. the camp would be ill advised. He's on our side. I have no choice, Talian. Chemu you know, Even the stranger says this is a fool's errand. I know. That you're that to she is of this world. You are not. Enough! We attack as planned. Let's jump the dump we could follow behind on We get the medicine and we leave. The White Wizard is taking his toll on the Queen. Only in stealth can we clear a path so Lothario Ah, so they would Risk without reward is recklessness. This medicine. สเตลสายนายอืมสเตลตายจริงๆยังไม่สเตลก็ได้เะเนี่ยเพราะว่าเรามีมดแล้วสกิลอะไรก็ครบหมดแล้ว ไม่มีอะไรที่ต้องอัพแล้วม,มีใครไม้แถวนี้ขอ,แบ,อแบรนดนะเหอะแบรนดนะ่ะเข้าใจไหมอืมเรียบร้อยข้างบนใครวะออ่น <c oughs> อ่อน,ออน เอา้าไอ้นูมันไปโน้มทำไมอะ่ะเอา้เอาผิดภารกิจอีกเหรอ,อกทำอะไรผิดเนี่ยไปเลยแล้วกันเออเคลียให้หมดนี่ไปเลยอืม เรียบ,บร้อยแล้วหนึ่งจุดไปอีกหนึ่งจุดไปที่จุดที่สองกันเลยไปในนู้นใช่ไหมไมีตรงไหนอีกขอว้าไปละเหอะอืมฟันหัวไป ฆ่ามันจะทำอะไรเออยิงมันเดีย๋ยอเออเหลือเราแค่สองคนแทงมันข้างหลังข้างหลังข้างหลังใครอ๋อไม่มีอะไรนิววะไปจุดที่สามกันเลย เอาละตรงนั้นเมื cause, <keeps hitting. S 1> ่อกี้เราทำอะไรพลาดก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่เข้าใจว่าเราทำอะไรพลาดแล้วทำอะไรลงไปกระโดดเยี่ยมมีไปเลยมีไปเลยเด้วยปึบมันบดอะไรวะเอาเอาเอาอ๋ อัน,นี่ทำมืนปล่อยแม่งอัน,นี่เลยยิงไฟแล้วก็มาล,ล,ลูกา้าเฮ้ยไม่เอาไม่เอาทำอะไรทำอะไร เออเอายิงเออต้องรีบซวยพวกนี้ก็อีกว่าเดี๋ยวมีอะไรอีกผิดพลาดไม่ชอบพี่ไม่ชอบอะไรที่มันผิดพลาดเข้าใจไหมฮะฟันมันดิอุ้ยนี่กล้ากระแทกหน้าเหรอเออฟันมันสตาร์มันดิเออฟัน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 รีบขัวไปเรียบร้อย like right, I'm ready. Did you find what you needed? Yes. Take this to the Queen, immediately. I doubt any medicine of man will cure our Queen. Let's hope that it heals your mother. We found this message. Orc leaders plan a gathering by the fishing village. We can prepare an ambush. Mm. I owe you a great thanks. I'm glad to be of assistance. estr efici requirements the Game? for ỏi อ๋อเออมันก็ไม่ตามไอ้นี่เนี่ยวะเราก็ต้องไปมือห้ง การตกปลาอีกแล้วนะครับเมื่อกี้มันบอก Fishing Village ไปแล้วก็ปุ๊บปล่อยสร้างสถานการณ์อีกรอบไปเออให้<ป>มัน้กันอย่ามายุ่งกับฉัน ไปมีไปเลยมีไปเลยเร็วเอ้าเออเฮ้ยเอนี่มันไม่ชื่อว่า,วา,าววอะไรวะ The Tower of Sauron จำได้แล้ว The Tower นี่ย Hang her high. Make sure the grave walker can find her. You aren't going anywhere, Slack. Tell us where he's hiding, and we'll kill you quick. Hey. Mm. Now we kill you slowly. ฉันจะฉันจะฆ่าแกอย่างช้าไปไปเร็วไปเร็วโหต้องรีบไปช่วยแหละแบนแบนแบนเออ เล็กอีกตัวเลยนะเอา,าดิเออสู้มันสู้มันทานปะวะไอ้ใครไปแจ้งอะไรอะ่ะเอ้ไม่ไม่ไม่ไม,ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แบมันแบมันเอออีกตัว,ตวนึงอีกตัวนึงไอ้นี่ยิงได้ปะว้าไม่รอดแล้วล่ะพวกเสียใจด้วยนะเจ้า,านี่มันอ่อนหันจริงๆเสียใจด้วยจริงๆนะโอโหโหโห

ทำร้ายเขาเออตายตายตาย,ตายหมดเออตายตาย,ตายอืมทำไรลงไปรู้ไหมทำไรลงไปรู้ไหมเออเจอคือมาเอาต้องกดค้างไว้ อีห้าสองเมตรโอ้โหทำไงไวะเนี่ยอ้าวมาช่วยแล้วเออขอบคุณมากช่วยหน่อยวางก่อนวางก่อนต้องแบนเพิ่มเฮ้ยไม่เอานี่เนี่ต้องขอแบนเพิ่ม ya, ya, pưng, phương pưng, um-hum, yung, jing, um, bản thêm, bản thêm, nào, mà yung, đừng mà yung, nào, không bị tử, ช่วยช่วยต่องานยากี้ยมาคุ้มครองเราเหรอขอบคุณมากช่วยทีนะเพื่อนๆทุกคนเอาอื้ม ยุ่งยังเลยเออเฮ้ยยาฝ่ายทุกคนจะงสู้เพื่อข้อใครเลยไปเลย เอาไปกะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาขอไปขอไปควบคุมใครก็ได้สักคนหนึ่งขอเพิ่มเถอะเอาไม่เอาไม่เอานี่แหละไอ้เนี่ยแหล şey, ะเออไปอืมไปสบายไป อืมคุมได้แล้วอย่ามาทำอะเอา้าไอ้นี่มันเราควบอยู่แล้วนี่วะเอา้าไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้นี่โดน,อ,อ,นอะไรบ้างวะยางไอเนี่ยอะไรยางไปไปผู้หญิงอยู่ไหนไปอย่ามาทำไรนะโว้ยเออฝันไป ลังจากเสรภารกิจนี้พวกแกจะได้ไปเกิดใหม่อย่างมีความสุขรีไปกันเถอะไปแล้วเขาทำไมนายถึงกลับมาช่วยฉันละ่ะ ฉันมีหนึ่งครอบครัวภรรยาและลูกชายแต่อะไรวะหาไม่ทันอยู่ที่นี่ก่อนแม่ของฉันช่วยได้ฉันฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่นานได้ทางนี้ ครบคุณเลนเจอร์เอาละครับเราก็ช่วยผู้หญิงคนเมื่อกี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับงั้นผมก็ขอจบพาร์ทนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้านะครับสวัสดีครับ